สวัสดีครับ Earn&Aun HUNSA Channel ครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าว ทบทวนสิทธิ์เราชนะรู้ผลวันไหนสำหรับผู้ที่เช็คสิทธิ์เราชนะที่เว็บไซต์ www.raochana.com แล้วไม่ได้รับสิทธิ์และมีความประสงค์จะทบทวนสิทธิ์ สามารถกดทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึง 8 มีนาคม 2564 ในเว็บไซต์ www.raochana.com และจะประกาศผลในการทบทวนสิทธิ์ 2 รอบ โดยรอบที่ 1 คือผู้ที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2564 ประกาศผลการทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 4 มีนาคม 2564 และถ้าได้รับสิทธิ์เงินจะโอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ 11 มีนาคม 2564 ส่วนรอบที่ 2 คือผู้ที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึง 8 มีนาคม 2564 ประกาศผลการทบทวนสิทธิ์วันที่ 19 มีนาคม 2564 และถ้าได้รับสิทธิ์เงินจะโอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ 25 มีนาคม 2564 ก็มาอัปเดตไทม์ไลน์ของการทบทวนสิทธิ์เราชนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจและเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ